สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนใน Vogue Beauty Secret ของอันดาลูกแก้ว
อันดาลูกแก้ ว
เราเริ่มเลยไหมคะ Let's go go เรามาเริ่มจากสกินแคร์ก่อน
อืม เราก็ต้องหลังจากล้างหน้าต้องทาครีมหรือเซรั่ม
คือ ของอันดาเราเป็นคนที่มีปัญหาผิวแห้ง
อืม
มาก
เอาช่วยกันทา
อ่ะ ปุ้ง
ปุ้ง คือพี่อันดาจะเป็นคนหน้าแห้งใช่ไหม แต่ว่าของลูกแก้วจะเป็นคนผิวผสมก็คือจะมีทั้งความแห้งและความมัน ถ้าไม่ได้บำรุงแล้วก็ใช้เยอะๆอะมันจะสามารถลอกได้ แต่ระหว่างวันก็จะมีความมันง่าย
ส่วนของนะคือเป็นขุยแบบว่าถ้าแต่งหน้าไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มแบบเหมือนไม่ติดหน้าแหละ
อืม เพราะฉะนั้นทุกคนแฟนๆต้องบำรุงผิวหน้าด้วย ก็เราจะทาครีมเซรั่มแล้วก็ครีมกันแดดอืม
ตัวเนี้ยคืออันดาจะทาเยอะมากเพราะว่ามันจะทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น
อุ้ย
คือวันไหนที่
ปั๊บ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 
รู้สึกว่าหน้าแห้งอ่ะเราจะแบบทาไว้เยอะๆเหลือๆเลย ก็คือให้มันค่อยๆซึมเข้าไป
แล้วจริงการที่เราทาครีมกับเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราแต่งหน้าหรือทำอะไรอ่ะ จะติดทนซึมง่าย
แต่ปกติอะนายจะเป็นคนไม่ค่อยใช้พวกสกินแคร์ที่มันมีกลิ่นของนะถ้าแห้งจะตรงแถวนี้ตรงกลางๆตรงนี้
อืม
หน้าผากนี่คือรอแห้งแป๊บ
Go for next step อันนี้ก็คือทาครีมกันแดดกันแดดบาง
เขาบอกว่าครีมกันแดดต้องใช้ทุกวัน
ๆ อืม แต่มันจะมีครีมกันแดดที่แบบว่าเติมระหว่างวันได้ด้วยนะ
ใช่พวกหนูเวลาไปทำงานจะพกครีมกันแดดไปด้วย
อืมฮึ
เพราะว่าบางทีเราอยู่ทั้งวันคือลูกแก้วเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ไหนลูกแก้วต้องช่วยพี่ทาละ
มา ปั๊บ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 
เหลือหน้าผาก
ปั๊บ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 
เออทุกคนทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอนะ
<laughs> ลืม ฉันนี่แหละที่ลืมทาคอ
พอเราทาพวกสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดเสร็จแล้วเราจะมาแต่งหน้าลุคอะไรคะ
เราจะมาแต่งหน้าลุคใสๆ K-Beauty
ได้ส่วนของเราจะเป็น everyday look เวลาเหมือนช่วงนี้พวกเราไปต่างประเทศบ่อยใช่ไหม
อืม ค่ะ
เราก็จะแบบเอาแค่เครื่องสำอางที่จำเป็นไป
อืม
เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะทาลิปมันด้วยอันนี้นะมันเป็นแบบลิปมันแบบกันแดดด้วยคือมีช่วงหนึ่งที่จู่ๆปากหนูก็แพ้อะไรไม่รู้
หลับตา เขาเรียกว่าเพิ่มน้ำแร่ให้กับผิว อ่ะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าก่อน เริ่มที่ลง
เริ่ม
cushion
yes
คือบางคนจะใช้ cushion บางคนจะใช้รองพื้น ซึ่งลูกแก้วใช้ cushion มันดูแบบชุ่มชื้นเกลี่ยง่ายเนียน แล้วก็ไม่หนาเกินไป พี่อันดาใช้อะไรคะ
ก่อนที่จะลง cushion เราจะใช้
อืม
primer ก่อน
อ่า
คือทดลองมาหลายอันแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยใช้แล้วแบบว่าหน้ามันดูสว่างขึ้น
อืม เกลี่ยเกลี่ยค่อยๆเกลี่ย
นี่คือหนูทา primer ก่อน แล้วก็อันดาจะใช้เป็น cushion จะใช้ cushion ที่มันจะสีไม่ติดเหลืองนิดนึง เพราะว่าหลังๆอ่ะ
เลือกอมชมพูใช่ไหม
ใช่หลังๆพี่พี่ช่างแต่งหน้าเขาจะบอกว่าหน้าหนูเหลืองนิดนึง
คือมันจะมีสองแบบทุกคน บางคนจะเป็นโทนชมพู บางคนจะเป็นโทนเหลือง ถ้าเราหน้าโทนเหลืองให้เราใช้โทนชมพูเพื่อที่จะแบบปรับสมดุลจากเมื่อก่อนคนก็จะคิดว่าถ้าเราโทนชมพูเราก็ใช้ชมพูอย่างนี้
ใช่ ถูก
ก็จะกลายเป็นแบบว่าเขินอายเขินอายนะคะ แล้วจริงๆอะทุกคนตอนที่แบบทา cushion อะพี่ๆช่างแต่งหน้าคือจะแตะนานมาก
ถูก
เพื่อให้มันแบบเนียน
และอันดามีเคล็ดลับอันหนึ่ง
ค่ะ
คือจากที่หนูแบบว่าพี่ๆหลายคนทักว่าหนูหน้าเหลืองใช่ไหม
อืม
หนูก็จะพกอันนี้ มันจะเป็นแบบ inner แป้งม่วง
โอ้เพื่อนๆชอบใช้
ถูก คือไปซื้อกับเพื่อนก็คือเข้าไปสามได้มาสาม
ก็คือโดนป้ายยาไปพร้อมกัน
ถูก เพราะว่ามันทำให้หน้าเรากระจ่างขึ้น เพราะเราทาแค่บางจุด
อ่า คือเครื่องสำอางเป็น item ที่แบบน่ารักอ่ะมันมันเป็นของต้องมีนะคะทุกคน
อันนี้คือบางทีหนูพกไป
อือฮึ
มันจะเป็น
อันนี้น่ารัก
เป็น balm ที่มันเหมือนให้แบบว่ามันแบบชุ่มชื้นขึ้นนะ ถ้าวันไหนรู้สึกแห้งหนูก็จะแบบเติม เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่แห้ง
ลูกเหอค่ะ cushion เสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ลูกเหอจะรอให้ cushion เนี่ยซึมแห้งเข้าไปนิดนึงก่อนที่จะทาแป้งทับ
อื ม
เพราะว่าลูกเหอกลัวจะเป็นคราบเป็นก้อนนะคะ เรามาต่อบล็อกตาไหม
ได้
ของลูกแก้วอันนี้เป็นสไตล์แบบ K-Beauty เนื่องจากว่ามันจะต้องมีความธรรมชาติ
อืม
ก็ใช้แบบชมพูส้มๆเบาๆเลย เงียบ แต่จริงๆแก้วเป็นคนที่ค่อนข้างถนัดใช้มือทาไปเลยมากกว่านะคะทุกคน ขออนุญาตค่ะ เผยความสวยแบบธรรมชาติ
อืม
อืม
ขนตาหลุด อันนี้พอหนูลงสีอ่อนๆแล้วหนูจะลงสีเข้มขึ้นมาหน่อย
อืม อือหือ
เป็นการไล่ layer นิดนึง
จะให้ดูมีเบ้าตา ถ้าของลูกแก้วอะลูกแก้วจะเป็นคนที่แบบว่ามีชั้นตาใช่ไหม แต่ชั้นตาไม่ได้แบบใหญ่ชัดมากขนาดนั้น ถ้าสมมติลูกแก้วทาอายไลเนอร์แบบหนาไปเลยอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นชั้นตาเนื่องจากมันปิด เพราะฉะนั้นจบ
แล้วฉันยายอะ <laughs>
ชั้นยายเหรอ คือไม่รู้จะตอบยังไงอะค่ะ คือพี่อันดาเขาจะเป็นคนที่แบบว่าขี้เล่นมากทุกคน เวลาคุยกับพี่อันดานะคะ ถ้าถามอะไรไปเขาจะตอบด้วยมุกสักอย่างที่เราจะไม่ได้คำตอบ
คือหนูจะทาสีเข้มๆไว้ตรงแบบว่าข้างใต้ตานิดนึง ให้มันดูคมนิดนึง
ก็คือลูกแก้วอะทาสีชมพูส้มๆแบบอ่อนๆเลยนะคะ ตรงเปลือกตาแล้วก็ไล่มาเข้มขึ้นนิดหน่อยอย่างนี้ แล้วก็มีแบบใต้ตานิดนึง
Dolly Eye
เพื่อที่จะให้มันลิงก์กันทุกคน ไม่งั้นมันจะแบบว่าสีไม่สม่ำเสมอ
จริงเลิศคือทุกคนอยากจะบอกว่าลูกแก้วคือเจ้าแม่
อืมแค่เลย
Dolly Eye
ไม่จริง ไม่จริง
คือน้องเป็นคนที่ทำให้หนูรู้จัก Dolly Eye
แล้วเป็น item ที่ทุกคนต้องมี แล้วพอทุกคนมีเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
ทุก ทุกคนคือ Dolly Eye
ทุกคนเงี้ย คือตั้งแต่นู้นสามเมตรก็คือเจอแล้ว
นี่ส่วน dolly eye นะซื้อมาแบบนี้คือ
ไหน เป็นแท่งเลยใช่ไหม
ใช่โดนต่ำตามตามมา
ก็จะเป็นแบบว่า two in one เลยทั้งสีเนื้อแล้วก็
คือ บางๆใช่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยแชร์แชร์
อ่า
นี
เออ่ สีธรรมชาติ อันนี้นิสนู มันจะมีความมุกมุกหน่อย ซื้อตามพี่ช่างแต่บางครั้งมันก็เป็นเปลือกหอยอ่ะทุกคน
ก็แปลว่าตลก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูวาววาวขึ้นไหมล่ะ
ขอนิดนึงได้ไหม
ได้เลยค่ะ ก่อนทำ dolly eye นะคะทุกคน เราต้องแบบยิ้มก่อน
ยิ้มอารมณ์จอนิดนึง
ยิ้มให้อารมณ์จอนิดนึงฟ้าขออนุญาตนะคะ ขำอะไรคะวูบ
อืมปึ้ง
ปึ้ง
คือมีแล้ว
มีแล้วชั้นตานั้น
คือตอนนี้ทำปุ๊บอันยองเซโยเลย
ชอนึนเลย
กันหนูคือช่วงเนี้ยฮิตอันนี้มากคือเนี้ยมันแบบดึงๆอ่ะคือลูกแก้วก็มี
เหมือนเจลลี่
คือทาไปแล้วอยากกัด <laughs> เราจะมาเติมแก้มกันอันนั้นจะแบบนี้นิดนึงคือไม่กล้าลงเยอะเดี๋ยวแก้มมันหน้านั้นแดงออกไป
ได้ อืม
ให้มันดูแบบเลือดฝาดนิดหน่อย
เออ
นี
ของลอกอ่ เอาเป็นโทนสีพีชแล้วกันค่ะ
แต่ลูกแก้วชอบแต่งหน้าโทนอะไร
แก้วแต่งสลับไปเรื่อยๆเลย บางครั้งแบบถ้าสมมติตาโทนร้อนแบบโทนส้ม แก้มก็อาจจะเป็นโทนชมพู
โทนร้อน นี่อ๋อก็หนูอาจจะชอบแบบว่าให้มันเหมือนตรงจมูกนิดนึง
วับ อืมให้
เพราะหนูหนูเป็นคนหน้าค่อนข้างยาวนิดนึงก็เลยเอานี้มา ให้มันดูลิงลิงกันก็หนูจะชอบทาแก้มแบบเฉียงขึ้นไปด้านนี้
มันมีการทาแก้มหลายสไตล์มากทุกคน มันจะมีการทาแบบทาไปตรงตาด้วยอ่ะ เคยเห็นเทรนด์ตรงนี้ไหมคะ
อ๋อ เคย
หรือจะมีแบบว่าแค่ปุ๊บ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 แค่นี้ แต่บางคนก็จะทาอย่างนี้เลย ทาตรงนี้เพื่อที่จะแบบว่าลิงก์กับตา
ให้มันอืม เน่
จริงๆแก้วมีนิสัยการแต่งหน้าอันหนึ่งก็คือแต่งแบบสลับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คิ้วหน้าตาแก้มปาก อุ๊ย แล้วก็วนมาตาใหม่อะไรอย่างงี้
จริงของเราก็เป็น
เพราะว่าเมื่อกี้คือทาแก้มแล้วโดยไม่รู้ตัว
คือบางที
ยังไม่เสร็จตา
ใช่ คือของนะคือบางทีแต่งอันนี้แล้วสลับไปอีกอันหนึ่งแล้วคือลืมกลับมาเติม
อืม ก็จะทำอายไลเนอร์ตาด้วยผงแบบอ่อนๆก่อนนะคะ ใช้ผงมันจะดูแบบว่ามีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่คมจนเกินไปทุกคน เพราะเดี๋ยวมันบาด บาดอะไรก็ได้แต่อย่าบาดใจเราก็พอ นิดนิดหน่อยหน่อยตรงหาง
อืม
แค่นั้นเลย
ส่วนของนันเราจะใช้แบบนี้
อ่า
แล้วก็คือเวลาเขียนชั้นตานะสองข้างมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมเวลาเขียนมันก็เลยข้างนี้มันจะยากกว่านิดนึงคือหนูอะเวลาเขียนชั้นตา
กระจก
หนูจะต้องใช้มือข้างหนึ่งในการยกชั้นตาขึ้นไปอย่างเช่นอย่างนี้ก็เขียนห่างนิดนึง แล้วหนูก็จะทาเข้าไปข้างในนิดนึงให้มันเชื่อมต่อกัน
ก็เป็นการทา in line นะคะ
ยาแต่แบบเบาๆข้างนี้ด้วย
จริงๆแล้วแก้วมี item เนี้ยที่แบบทาได้ทั้งตาแล้วก็คิ้ว
ถูก
แล้วก็ไอสีเข้มๆอ่ะทุกคน
ถูก
เราก็เอามาประยุกต์ได้ เครื่องสำอางจริงๆมันเอาประยุกต์ได้หลายอย่างมาก
ใช่
เช่นลิปสติกเนี้ยก็สามารถเอามาทาแก้มได้
ใช่อันนั้นคือใช้ลิปสติกทาแก้มตลอดเลยเวลาไปข้างนอกอะ
สบายสบาย
บางทีคือจะพกลิปไปแท่งเดียว
อือหือ
แล้วก็จะใช้เติมทั้งปากทั้งแก้มนี่ไงเราจะวนมาปากอีกแล้วสีแดงๆหนูจะใช้แค่ข้างใน
ให้ปากดูแบบเป็นชั้นเป็นแบบ
อืม
พี่ราจะพูดว่าปากหน้าจูบใช่ไหม
ก็น่าจุบอยู่แล้ว
แก้วว่าตาแก้วดูเคแล้วนะ
เราได้ขนตา
แต่ว่ามันจะมีทริคการดัดขนตาที่ทำให้อยู่นานเลยก็คือการใช้ไฟแช็กซึ่งทุกคนเชื่อไหมว่าพี่อันดาพกไฟแช็กไปต่างประเทศด้วยเพื่อโดนตา
เร็ว ถูก ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วเราใช้ไม้จิ้มฟันที่ลนไฟอ่ะก็งัดขึ้นมา
อืม
มันจะแบบยาวขึ้น
ยาวขึ้นแล้วก็มันจะทำให้งอน
งอนขึ้น
นานแต่พี่อันดาเป็นคนที่ติดขนตาเองได้เก่งแล้วก็สวยมากขนตางอนงามเงางาม
โอ้ย บ้าจริง
คือลูกแก้วเป็นคนที่ไม่ค่อยติดขนตาแล้วก็แบบไม่ค่อยได้อะไรขนตาเยอะเพราะรู้สึกว่ามันมันยากอะทุกคนการติดขนตาแต่พี่อันดาเวลาไปไลฟ์ไปทำอะไรก็คือจะปึ้งไง
อ๋อของหนูอะหนูอะจะติดเฉพาะเวลาที่แบบไปอันที่มันต้องออกกล้องเพราะว่า
ก็ทำให้ตาดูคมขึ้น
ใช่หนูไม่ได้พกไม้จิ้มฟันมาหนูจะลนไฟแช็กที่
ใช่จริงๆมันสามารถลนได้แต่ว่าทุกคนต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าที่ดัดขนตาบางอันไม่ทนไฟ
ไม่ทนไฟ
แล้วก็ต้องทำนี้กัน
คือไม่ใช่
หายร้อนหรือยัง
คือเดี๋ยวตาพอง
แล้วตอนดัดขนตาก็ต้องตั้งแต่โคน
จะหลดไป
จรดปลายพุบฟุบฟุบฟุบแต่จริงๆลูกแก้วเป็นคนที่แบบว่ามีค่อนข้างมีขนตาอยู่แล้ว
นี่ ถูกแต่ลูกแก้วเป็นคนที่จับช่อขนตาเก่งมากคือน้องสามารถจับช่อขนตาได้ด้วยมือ
พอทาไปแล้วพอเหมือนมันเริ่มจะแห้งอะทุกคนเราก็จับมันเข้าด้วยกัน เราสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยมือของเรานะคะทุกคน
นี่ขนตามาแล้ว
อ่า
ยังไงต่อมาสคาร่า
อันนี้เป็นมาสคาร่าที่ลูกแก้วใช้แล้วรู้สึกว่ามันแบบจึ้งใจ
ของเรามีสองแบบสำหรับแล้วแต่ลุค
เบาๆพอ
<laughs>
คือปัดเยอะไม่ได้เลย <laughs> ถ้าปัดเยอะแล้วคือจะหนาเลยเพราะว่าเราเป็นแบบว่าสไตล์
ใส่ใส่
ใสๆสไตล์งานผิวงาน skin หน่อยวันไหนต้องเราต้องทำนี่แล้วพี่อันดาบล็อกแต่งหน้าสไตล์ขึ้นเวที
หรอ จริง
จะมันมาก
ทุกคนหนูอยากจะบอกว่า
ว่า
ถ้าเรายังไม่ขึ้นเวทีเราจะไม่หยุด
ต้องเติม
คือเวลาหนูปัดขนตาหนูจะค่อนข้างกั้นหายใจนิดนึงนี่แต่มีอีกอันนึงเวลาถ้าสมมติไปออกงานหนูจะใช้อันนี้
คือมันเลอะง่าย อืม
พอปัดแล้วมันจะดูแบบหนา
อืม มันต่างกันยังไง
มันต่างกันตรงที่คือรู้สึกว่าพอปัดอันนี้มันดูงอนขึ้นนี่อันนี้มันจะดูแบบเป็นแบบ
เออ
เส้นๆมากกว่าคือเราเหลืออะไรคิ้ว
อืม นี่คือคิ้วตื่นมาแล้วเป็นแบบนี้เลยก็เป็นคนแบบคิ้ว
คิ้วสด ใช่เพราะมีสองคิ้วคิ้วคิ้ว ตัวนี้จะเป็นแบบฝุ่นๆมันก็จะให้ feel ธรรมชาติ
ๆมีความเบาๆคือลูกแก้วเป็นคนที่ว่าถ้าสมมติอะเขียนคิ้วไม่ว่าจะเป็นคิ้วดำหรือคิ้วหนาคือน่าจะเปลี่ยนง่ายมากจะดูแบบ fierce ขึ้น
คิ้วดำหรือคิ้วหนา อ๋อ
คมเข้มขึ้นแต่ลุควันนี้ก็เป็นแบบ
เบาๆ
ชิวๆก็เลยคิดว่าแรงเงาพอแล้วก็ปัดคิ้วน้ำตาลอ่อนพอ
ส่วนของอันดานะจะเป็นคนที่คือนามีขนคิ้วนะแต่มันมันไม่ทั่วอย่างเช่นตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
ตรงห่างห่างคิ้วมันจะไม่ค่อยมีก็เลยจะต้องตรงนี้เข้มกว่านิดนึงเรียกว่ากลบ
นี่คือลูกแก้วลายเงาดั้งก่อนแต่ว่าจะต่อมาให้เป็นดั้งนิดนึงตรงนี้ เราแต่งหน้านิดนึงเราก็เปลี่ยน character ได้แล้ว
ถูก
ทุกคนอาจจะต้องลองลองเล่นดูอะแต่งนิดแต่งหน่อยมันก็แบบพูดถึงบุคลิกหลายๆอย่างนะคะทำไมจะให้แรงเงาให้เหรอ เห็นยื่นหน้ามา
ได้ไหมล่ะ
ยื่นหน้ามาแล้วต้องยื่นใจมาด้วยนะคะ โอเคมา
มา
ในส่วนของดั้งนะคะทุกคนเราจะทำให้มันเป็นทรงนี้
ทรงอย่างแบด
แต่ไม่เคยจะแซดนะคะ
นี่
เออ จะเป็นแบบนี้เพื่อที่เราจะให้ตรงโหนกตรงเนี้ย
ตรงกลาง
ฟึบ อันนี้ลิงก์มานิดหน่อย จ้องตาเราแบบนี้คิดอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
อือหือ
บางคนจะวาดเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะ ไม่ไม่นะมันมันเหมือนมันต้องเหลือตรงประมาณนี้ไว้นิดนึงอะค่ะไม่มันจะเป็นแท่งเกินแท่งแบบตะโก้ทุกคนว่าดีขึ้นไหมคะ
อืม
เกียวว่าเลิศนี่
ของดามีเคล็ดลับในคิ้วอีกคือหนูอะ
นี่เหรอ
ใช่เคยไปแต่งหน้ากับพี่คนหนึ่งมาเขาจะใช้เป็น inner กาวแล้วเขาก็จะแบบว่าทำคิ้วสะดุ้งหนูก็
อ่า ก็คือพี่อันดาจะมีนี้ วัดแล้วทากาวไป
นี้ แต่อย่าทาเยอะนะเดี๋ยวมันเป็นแผงคือหนูเห็นบางคนอะชอบบอกว่าคิ้วพี่น่ะสะดุ้ง คือถ้ามันเกินอะ
คือ นี่
มันแปลว่าวันนั้นหนูทากาวเยอะไปหน่อย
อ่า
<laughs> คือเราเอาแค่เบาๆพอ
ลูกแก้วก็คือจะเป็นมัสคาร่าคิ้วสีอ่อนเพื่อทำให้หน้าดูซอฟต์ๆนะคะ
สะดุ้งยัง ขนคิ้วหนูมันจะค่อนข้างดื้อจะไม่ไปด้วยกัน
อืม
บางเส้นไปแบบนี้แล้วเราก็อย่างนี้อย่างนี้
ดู soft ขึ้นไหมคะ
ไหนลองเปลี่ยน character หลังจากทาคิ้วสิน้องลูกแก้วคะ
ค่ะพี่อันดา
เออแล้วถ้าก่อนทาน้องลูกแก้วคะ
ค่ะพี่อันดา
คือเกิน <laughs> นี่เราเสร็จแล้วสำหรับการแต่งหน้า
<laughs> อืม แต่คุณพี่ยังไม่ได้ทาแป้งใช้ของน้องไหม
ได้
พี่อันดาตรงไหนที่พี่รู้สึกว่ามันแห้งเกินนะคะ
ตรงนี้
เบาๆ คือคนเราจะผิวแมทช์เลยมันก็ไม่ได้นะคะทุกคน
อืมมันต้องแบบดูมีน้ำนิดนึง
ปึ๊บตรงหัวคิ้วนิดนึงแล้วกัน
เสร็จ
อืม ประมาณนี้ ตรงโซนที่มันง่ายก็คือตรงร่องจมูกและหน้าผากป๊อปป๊อปป๊อป
ของดาอันสุดท้ายคือใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าเราต้องล้างมือก่อนคือนับไปเรื่อยอะนะคือแบบสลับตุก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 
มันต้องเติมไปเรื่อยๆแล้วก็วิเคราะห์นะคะทุกคน เหมือนงานศิลปะค่อยๆทำค่อยๆทำ
คนว่าปากแดงแดงไม่พอหรอ
แดงแล้วแดงแล้ว
เราจะมาใส่คอนแทคเลนส์ละ
อืมโอเค อันลูกแก้วจะปิดจบด้วย ปากละกัน คือจริงๆอะการทาปากเป็นอะไรที่สนุกนะอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าแต่ละคนอะเขาจะผสมสีจะมีการ ombre เกิดขึ้นอย่างนี้
ถูก
อันนี้ลูกแก้วใช้นี้ก่อนนะคะ เป็นสีธรรมชาติแบบธรรมชาติมากและหอมด้วย และที่สำคัญมีชื่อลูกแก้ว
เออ
นี่ธรรมชาติมาก แต่ถ้าเราทาสีเดียวมันจะไม่ค่อยรู้สึกแบบ satisfy อะทุกคน เราต้องเพิ่มอีกสี
คือปกตินะจะเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์หลังสุด
เพราะว่าเราถ้าสมมติใส่นานๆมันก็จะไม่ดีกับดวงตาใช่ไหมคะแต่พวกเราเวลาทำงานก็คือทำแบบหลายสิบชั่วโมง
ใส่แล้ว ดวงตาใช่
เพราะฉะนั้นเราก็จะช่วยกันถ่วง
ใส่หลังสุด
<laughs> ถ่วงเวลาการใส่คอนแทคเลนส์ เราต้องเลือกยี่ห้อคอนแทคเลนส์ที่สบายตาจริงๆนะคะ
ใช่อันนี้คือสบายมากฮาปาติดแล้วสีน่ารักมาก
ทา ป้าคริสตินนี่ ปิดจบด้วยกลอส
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
โอ้กลอสจะอยู่แต่ตรงนี้ นิดนึง
นี่เราก็เสร็จแล้ว
ฮะ เป็นหน้าแบบ everyday look
yes ไปได้แล้ว ไปเที่ยว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย